คุณครูหลายท่านยังคงชื่นชอบการสร้างบิงโกด้วย Canva นะครับเพราะว่าสร้างง่ายสร้างฟรี สร้างได้อย่างหลากหลาย และสามารถตกแต่งได้อย่างสวยงามนะครับ แต่ก็ติดปัญหาตรงที่ว่าต้องการสร้างบิงโกนะครับโดยใช้สูตรทางคณิตศาสตร์ ทางวิทยาศาสตร์ใน Canva ไม่สามารถสร้างได้ แต่ในวันนี้ Teachdent Share มีเทคนิคและไอเดียง่ายๆ ที่สามารถแก้ปัญหานี้ได้มาฝากครับ Canva episode ที่ สามสิบห้า มาแล้วนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ ในวันนี้ครับจะพาไปเรียนรู้เทคนิควิธีการที่จะทำให้การสร้างบิงโกในเว็บไซต์ Canva เนี่ยสามารถแทรกรูปภาพลงไปในตารางบิงโกได้ ด้วยเทคนิคง่ายๆ วิธีการง่ายๆ ที่คุณครูทุกท่านสามารถนำไปต่อยอดได้ทุกวิชาและทุกระดับชั้นเลยนะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรู้ฝากกดติดตามกันก่อนฝากกด Subscribe ให้ด้วย และฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้กับ Teachdent Share ก่อนนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้การสร้างบิงโกนะครับ ก็ต้องขอออกตัวแล้วก็ขออภัยทุกท่านสักเล็กน้อยนะครับ ที่วันนี้เสียงเนี่ยอาจจะขึ้นจมูกสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าเป็นหวัดนะครับผม แต่ก็ไม่ถึงขั้นเจ็บคอนะครับ เพราะฉะนั้นการอัดคลิปวิดีโอก็ไม่ได้เป็นปัญหาแต่อย่างใดนะครับ เราจะไปที่นะครับในส่วนของเมนูแอปนะครับ หลังจากนั้นเราจะพิมพ์บิงโกลงไปนะครับ ขั้นตอนเนี่ยนะครับก็จะเหมือนกับการสร้างบิงโกแบบตัวอักษรว่าแบบเทคแหละนะครับ แต่เราจะต่อยอดนะครับประยุกต์ใช้จากบิงโกแบบเทคได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูนะครับ กดคลิกเลย ถ้าคุณครูท่านใดต้องการสร้างบิงโกแบบภาพเนี่ยผมแนะนำนะครับเว็บไซต์ Bingo Baker แล้วก็เว็บไซต์ อี เอส แอล แอคทิวิตี้ ดอท คอม นะครับ ซึ่งใครสนใจเดี๋ยวจะทิ้งคลิปไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ สามารถไปกดดูกันได้นะครับ แต่ก็มีหลายๆท่านเหมือนกันนะครับ ที่บอกว่าเฮ้ยในเว็บไซต์ Bingo Baker หรืออย่างในเว็บไซต์ อี เอส แอล Activity เนี่ยมันไม่สามารถตกแต่งให้สวยงามได้ แต่ใน Canva เนี่ยเราอยากตกแต่งเพิ่มตัวการ์ตูนนู่นนี่นั่น มันสามารถจัดการได้นะครับ หลายๆท่านก็เลยค่อนข้างที่จะถูกใจใน Canva นะ เพราะฉะนั้นเรามาดูคลิปนี้เพื่อต่อยอดกันนะครับ ในที่นี้นะครับผมจะจำลองสร้างบิงโกนะครับขนาด สามคูณสาม ก็แล้วกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครอยากที่จะสร้างมากกว่านี้ ก็สามารถที่จะนำวิธีการที่อยู่ในคลิปนี้ เทคนิคที่อยู่ในคลิปนี้ไปสร้างได้นะครับ ผมก็จะพิมพ์เลขลงไปนะครับ จะพิมพ์เลขแบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าทุกท่านจะสร้างบิงโกเรื่องอะไรก็ตามนะครับ สามารถพิมพ์ตัวเลข หนึ่งถึงเก้า ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดต้องการสร้างบิงโกขนาด สามคูณสาม แต่ถ้าเกิดทุกท่านจะสร้างบิงโกขนาด สี่คูณสี่ ก็พิมพ์เลข หนึ่ง ถึงเลข สิบหก นะครับ แล้วถ้าเกิดท่านใดต้องการจะสร้างบิงโกขนาดคูณห้า ก็จะต้องพิมพ์เลข หนึ่ง ถึงเลข ยี่สิบห้า นะครับ อ่า ในลักษณะแบบนี้นะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วตรงนี้ผมต้องการแค่ หก การ์ดเป็นตัวอย่างพอนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะกดไปที่ Create Bingo Card ที่ปุ่มสีม่วงตรงนี้เลยนะครับ แนะนำว่าตรงนี้เนี่ยให้เปิดเอาไว้เพื่อที่จะได้มีเส้นแบ่งด้วยนะครับ กดคลิกเลย เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เราจะได้บิงโกปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับ ผมจะลองนะครับทำการคลิกนะครับการ์ดหนึ่งกับการ์ดสองเข้ามาเพื่อแบ่งครึ่งกันตรงนี้นะครับ โอเค สักประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็การ์ดสองเข้ามาในลักษณะแบบนี้ ตอนสร้างเนี่ยอาจจะเสียเวลาสักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าผมเชื่อว่านะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งในเครื่องมือแล้วก็วิธีการที่ดีที่สามารถทำให้บิงโกเนี่ยสวยงามได้ แล้วก็ประหยัดเวลาด้วย และที่สำคัญมันฟรีด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะนำนะครับ ชื่อของบิงโกตรงนี้มาใส่นะครับ อ่านะครับ อย่างเช่นนำมาใส่ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำเส้นแบ่งมาในลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ อ่า สมมุติว่าเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้สังเกตดูนะครับว่าบิงโกที่ระบบมันสร้างมาให้หรือว่า generate มาให้เนี่ย มันจะมีการสุ่มแล้ว มีการ random เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ถามว่าเมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เราจะทำอย่างไรต่อ ไปดูบิงโกในส่วนรูปภาพของสัตว์ หรือว่า Animal แบบง่ายๆก่อนนะครับ หลังจากนั้นจะลองไปสร้างบิงโกแบบทางสูตรคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์บ้าง แต่ไปดูบิงโกแบบง่ายๆ ดูวิธีการกันก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองพาสร้างบิงโกโดยการหารูปภาพที่อยู่ในเว็บไซต์ Canva ก่อนนะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมได้เตรียมภาพเรียงกันไว้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้คัดลอกลงมาใน บิงโกในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับ ได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เมื่อเราได้มาแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะทำการนะครับ คัดลอกรูปภาพลงมาในตารางที่เราสร้างเป็นบิงโกไว้นะครับ โดยกำหนดให้รูปภาพที่หนึ่งแทนหมายเลขหนึ่ง สอง แทนหมายเลขสอง สาม แทนหมายเลขสาม ไล่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ใครมีมากกว่านี้นะครับ รูปภาพที่ ยี่สิบห้า ก็เท่ากับหมายเลข ยี่สิบห้า นะครับ ทีนี้ผมก็จะทำการแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเรา Ctrl C Ctrl V เนี่ย มันต้องจัดใหม่นะครับ มันค่อนข้างที่จะช้า แนะนำว่าให้คุณครูกดปุ่ม เอ แอล ที นะครับ บนแป้นพิมพ์ หรือแป้นคีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ แล้วลากเมาส์ไปยังตำแหน่งที่ต้องการ ก็จะเป็นการคัดลอกแบบนี้นะครับ เช่นผมแทนรูปแมวเป็นรูปที่หนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่งก็จะลากมาใส่ในลักษณะแบบนี้ บอกแล้วนะครับว่ามันอาจจะเสียเวลาสักเล็กน้อย แต่มันสามารถตกแต่งจัดการได้ตามใจชอบเลยนะครับ หมายเลขสองก็ทำนาในลักษณะแบบนี้นะครับ หมายเลขสามนะครับโอเค หมายเลขสี่กด alternate ค้างไว้นะครับ หมายเลขห้านะครับ นี่เลย หมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ นี่นะครับ หมายเลขแปดนะครับ และหมายเลขเก้านะครับ ในลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในตารางนะครับ ในช่องอื่นๆที่เป็นตัวเลขเนี่ย เราก็ทำในลักษณะเดียวกันแบบนี้ เราก็จะได้บิงโกแบบรูปภาพแบบตามใจและแบบสามารถที่จัดการได้แล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูไอเดียในการประยุกต์ใช้เกี่ยวกับสูตรคณิตศาสตร์ แล้วก็วิทยาศาสตร์บ้างนะครับ โอเคนะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมมีไฟล์รูปภาพอยู่ทั้งหมด ห้า อันแบบนี้นะครับ ผมก็จะทำการอัปโหลดเข้าไปนะครับในเว็บไซต์ Canva ได้เลยนะครับ อัปโหลดเข้าไปในลักษณะแบบนี้นะครับ ลากเข้ามาปล่อยเลยนะครับ อัปโหลดเข้ามาในลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเกิดนะครับคุณครูนะครับไปหานะครับ รูปภาพต่างๆ หรือว่าสิ่งที่มันมีอยู่แล้วนะครับบนอินเทอร์เน็ตนะครับ อย่างเช่นในลักษณะแบบนี้นะครับ เศษส่วนแบบนี้นะครับ เราก็สามารถใช้โปรแกรมนะครับ อย่างเช่นชื่อว่า Snipping Tool นี่นะครับ ซึ่งมีอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องนะครับ พิมพ์ Snipping Tool นะครับ จะเป็นรูปคล้ายๆ เป็นแว่นนะครับ แล้วก็เป็นรูปกรรไกรในลักษณะแบบนี้ เราก็ทำการกด Capture ได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมกด New นะครับ แล้วก็ลากไปในส่วนที่ต้องการได้เลย อย่างเช่นในลักษณะแบบนี้นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงเลือกรูปภาพไปเป็นก้อนแบบนี้เลยนะครับ เราสามารถเลือกไปเป็นก้อนแบบนี้โดยที่ไม่ต้องแยกกันก็ได้ เพราะเราสามารถไป crop ในโปรแกรม Canva ก็ได้นะครับ อ่า อย่างเช่นผมเซฟเพิ่มเข้ามาอีกอันนึงนะครับ เป็น ศูนย์ศูนย์หก นะครับ โอเค ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ลากมาเพิ่มอีกสักอันหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ในลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เราได้รูปภาพแบบนี้แล้วนะครับ เราก็นำรูปภาพมาเรียงเลยครับ ต้องการที่จะให้อันไหนเป็นอันไหนนะครับนะเรียงในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเค ในที่นี้เราก็จะทำไว้ตามจำนวนของบิงโกนะครับ บิงโกขนาด สามคูณสาม ก็ต้องเตรียมไว้ เก้า รูปภาพ บิงโกขนาด สี่คูณสี่ ก็ต้องเตรียมไว้เท่าไหร่ครับ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ก็ต้องเตรียมไว้ทั้งหมด นะครับ สิบหก รูปภาพ ถ้าบิงโกขนาดยี่ อ่า ห้าคูณห้า ก็ต้องเตรียมไว้ทั้งหมด ยี่สิบห้า รูปภาพนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะต้องเสียเวลาทำหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณครูสร้างบิงโกเองเนี่ย มันก็จะได้เนื้อหาตรงตามที่เราสอนนักเรียนเราด้วย ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการแบบไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดเนื้อหาคล้ายๆกันกับของคุณครูท่านอื่นก็อาจจะ ลองไปหามาใช้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดอยากประหยัดเวลา หรือถ้าเกิดสร้างแล้วนะครับ อยากทำความดีนะครับ อยากแบ่งปันด้วย เราก็สามารถแชร์สิ่งที่เราสร้างเนี่ยให้กับคุณครูท่านอื่นๆได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คือความหลากหลายของการสร้างสื่อสร้างเกมการสอนนั่นเองนะครับ ผมสร้างเองนะครับ ใช้เอง นำของคนอื่นมาใช้ สร้างแล้วแบ่งปันคนอื่นใช้นะครับ สาม สามอันนี้เนี่ยนะครับ จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันอย่างแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ เราก็กด เอ แอล ที แล้วก็ลากมานะครับ นี่เลยในลักษณะแบบนี้ นี่อันที่สองนะครับ อันที่สามนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ อันที่สี่นะครับ เราลากมานะครับ แล้วเราขยายนะครับ หลังจากนั้นเราก็ crop นะครับ ในส่วนที่เราต้องการนะครับ crop แบบนี้เลยนี่นะครับ แล้วก็ลากมานะครับ นี่นะครับ crop เรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็ crop อีกก็ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่งนะครับ นี่นะครับ เราก็เปลี่ยนตำแหน่งในลักษณะแบบนี้ อันนี้ก็นำมาอีกก็ได้นะครับ แล้วก็ crop ได้ crop ได้เลยนะครับ อ่า โอเค เราเวลาขยายต้องขยายก่อนนะครับ อ่า เราอาจจะต้อง crop อีกฝั่งหนึ่งนะครับ อยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ อ่า เปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ crop มานะครับ ปึ๊บ นะครับ crop เสร็จแล้วก็ค่อยขยายนะครับ นี่เลย ถ้า crop เนี่ยมันจะเป็นในส่วนที่เป็นสี่เหลี่ยม อ่า เป็นตรงนี้นะครับ ที่ไม่ใช่วงกลมที่มุมนี่นะครับ เนี่ยนะครับ จะ อ่า เราจะ crop แล้วก็ดึงมาในลักษณะแบบนี้ แล้วก็ crop อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่า ในลักษณะแบบนี้ ตรงนี้เนี่ยผมเชื่อมั่นว่าคุณครูสามารถทำได้อยู่แล้วนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ หวังว่าเทคนิคไอเดียนะครับ และวิธีการที่อยู่ในคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์นำไปต่อยอดในการสร้างบิงโกแบบรูปภาพ แบบสูตรคณิตศาสตร์ สูตรทางวิทยาศาสตร์ และต่อยอดในเรื่องอื่นๆได้อีกมากมายเลยนะครับ หวังไว้เช่นนั้นครับผม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนที่ล่างคลิปนี้ได้เสมอนะครับ และเน้นย้ำอีกครั้งว่าถ้าเกิดใครอยากสร้างบิงโกแบบรูปภาพ ก็ลองไปที่เว็บไซต์ Bingo Baker นะครับ หรือนะครับ อี เอส แอล แอคทิวิตี้ ดอท คอม ได้ แต่ถ้าเกิดอยากประยุกต์ใช้เทคนิควิธีการนี้ เพราะอยากสร้างบิงโกสวยๆ ใส่อีโมจิน่ารักน่ารักตกแต่งรูปภาพ ออกแบบเองทั้งหมดเลยนะครับ ก็ลองใช้ นะครับ วิธีการที่อยู่ในคลิปนี้ไปใช้กันดูนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วย เดี๋ยวตามกันต่อที่ episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ไปสร้างบิงโกกันครับ